แอบส่องร้านดังนะครับ ร้านดังประจวบนะถนนคนเดินทุกคนเข้ามามุงซื้อ โมจิชีสผลไม้สดนะโอ้โหคนเยอะมาก มาส่องดิมาส่องดูดิ คนเยอะมาก
ลูกค้า 87 อยู่ไหมคะ
โอ้โห
ลูกค้าไม่ใส่ครีมชีสใช่ไหมคะ ลูกค้าเลือกเป็นนูเทลล่าก็จะเป็นซอสนูเทลล่าอย่างเดียวนะคะ ไม่เอาครีมชีสเลยนะ
是 Oreo Biscoff Cocoa Complex Cocoa
มันใส่ได้สองอย่างนะ ใส่ครีมชีสด้วยไหม
อ้าว Cocoa
ถ้าคุกอะไรครับ
วอน
โอริโอบิสคอฟคุกกี้เนยคุกกี้ซอ
没有没有，我看
ขวัญใจเด็กๆนะเมนูนี้ เด็กๆจะพาคุณพ่อคุณแม่มาซื้อนะ
คอนเฟกแป้งนวลกินเลยไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆพาพ่อแม่มาซื้อ หาสั่งได้เลยนะครับ ดูเข้าไม่ถึงเลย ดู FC ตัวน้อยๆนะทุกคน คิวที่ 88 แล้วทุกคนโอ้เกือบ100คิวในวันหนึ่งขายได้เยอะมาก ได้เป็น100คิวเลย ท่องๆด้วยเหรอก็ลืม เนี่ย จะเป็นผลไม้จุกๆเลยนะสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นอะไรพวกนี้นะ
คอนเฟก88ทานเลยไหมคะ แค่นั้น 89
89 เกือบ100คิวแล้ววันนี้ได้แน่100กว่าคิว
สตอกล้วยอย่างเดียวเหรอคะ
โอ้ใส่กล้วยด้วย โอ้มีกล้วยด้วย
เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้
โมจิโมจิ
89
โมจิ Thailand โมจิ Thailand
Same China
Same Chinese
晒晒哈。
คอนเฟกลูกค้า 89 อยู่ไหมคะทานเลยไหมคะ ยังนะพี่แยกคอนเฟกนะ ถ้ายังไม่ทานแยกนะคะ
ใช่
อ่ะ 89
Chinese food Chinese food อ๋อ Chinese อ๋อ FC เข้ามาจากประเทศจีนนะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นอาหารของประเทศเขานะ
สตอ
นี่ น้องๆมาจากเมืองจีน
89ครับ
ขายดีเนาะ โอ้โห แม่ค้าไม่พูดไม่จากลัวลืม
คุกอะไรนะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ <laughs> แป้งยืดแป้งยืด ต้องหุ้มให้มิด
สตอกีวีบิตคอ
พี่การมีเหรียญ5ทีมยัง
เยอะมากคนเยอะมาก
มีเหรอ